สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์ต้นนิธิศแล้วก็แฟนเพจสาธุอมูเลตนะครับ ครับวันนี้ก็พบกับผมแมนฐานุพงศ์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ต้นนิธิศนะครับแล้วเราก็ หลังจากห่างหายกันมานานนะฮะที่เราไม่ได้ทำวิดีโอออกมานะฮะไม่ได้ทำคลิปออกมาเนื่องจาก สถานการณ์โควิดนะฮะเราก็เลยห่าง
อยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้าน
หายกันนิดนึงนะฮะก็วันนี้ก็เลย
ครับ
เริ่มคลี่คลายอย่างนี้ดีกว่าเริ่มคลี่คลายแล้วเราก็เลย เริ่มกลับมาทำเพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็ทุกคนนะครับเราก็เลยกลับมาทำ
คิดถึงทุกคน เพื่อนๆทุกคน วันนี้มีเรื่องดีๆแน่นอน
ใช่วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับ
นะฮะ
พลังงานของอัญมณีนะฮะซึ่ง
ครับ
พูดถึงอัญมณีเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยคือ
ก้อนหยกดิบ
อัน
Okay.
ก็ก้อนหยกดิบเนี่ยนะกำเนิดเป็นพันปีนะฮะเกิดจาก ภูเขาไฟระเบิดในใต้ดิน แล้วก็ระเบิดออกมาเป็นลาวาแล้วก็สะสมมาใช้เวลาเป็นพันปีนะฮะกว่าจะได้เป็นก้อนหยกหนึ่งก้อนหยกเนี่ยมีหลายสีมากเลยครับมันจะเป็นแร่มันถ้ามีแร่เหล็กมากก็จะมีสีเขียวมันก็ออกสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าสีขาวสีชมพูมีหลายสีครับ
แล้วก็ งั้นเราพูดถึงสีเลยถ้าเอาหลักฮวงจุ้ยก่อนแล้วกัน
ผมอยากทราบมากเลยอาจารย์
นะ ถ้ามีหลายสีอย่างสีเขียวเนี่ยก็หมายถึง
ครับ
ธาตุไม้
อ๋อครับนี่เขียวธาตุ
สีแดง
ธาตุอะไรครับ
ธาตุไฟ
อ๋อก็ใช่เลยแดงไฟเขียวไม้
สีขาวก็คือธาตุทอง
ขาวธาตุทองครับ
นะครับส่วนสีฟ้าหรือสีเงินก็เป็นธาตุน้ำและอีกธาตุหนึ่งก็คือธาตุดินก็คือสีส้มหรือสีเหลือง
อ๋อครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นธาตุดินได้ทั้งหมดเพราะเกิดขึ้นจากดินใช่ไหมฮะ
ใช่นะฮะเพียงแต่มันมีพลังงานของเขาเรียกว่าพลังสะสมอย่าง
อ๋อคือครอบ ครับ
ก้อนหยกเนี่ยมันจะมีเรียกว่าเป็นอัญมณีดีกว่าอัญมณีทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีพลังในตัวเอง คือมันสามารถเข้าไปสู่ในพื้นที่ที่ไม่มีพลัง และมันสามารถปลดปล่อยพลังให้กับผู้ที่อยู่อาศัย ชดเชยในส่วนที่ขาดไป
ครับ ก็ผมจะเสริมเอาก้อนหยกไปเสริมเนี่ยปีนี้เขาควรวางทิศไหนเพราะว่ามันครอบคลุม ทุกราศีอยู่แล้วแล้วมันเป็นอัญมณีที่รู้สึกว่าจะให้ความอุดมสมบูรณ์หรือเปล่าอาจารย์ให้โชคลาภให้ความร่มเย็น
ปีนี้ก็จะแนะนำให้เสริมที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มันจะเสริมเกี่ยวกับชื่อเสียงอำนาจบารมี
ชื่อเสียงอำนาจบารมี
อะไรต่างๆใช่
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ก็แนะนำ วางอยู่ที่ทุกคนเอางี้แหละเราต้องโหลดแอปขึ้นมาก่อนนะครับนะแอป
ครับ น่าจะมีเดี๋ยวนี้น่าจะมี
ทุกคนใช้โทรศัพท์ก็จะมีแอปเข็มทิศ
อ่า
เราก็จะ
น่าจะมี
แนะนำ ให้ วางอยู่ใน วัดจากประมาณกึ่งกลางบ้านหรือกึ่งกลางห้องก็ได้นะฮะ
ครับ
ไปที่293องศาถึง315 ให้วางอยู่ใน
อ๋อ
ช่วงนั้น
ที่300ถ้าฝั่งนี้ผมก็ต้องวางประมาณตรงนี้ก็ดูถ้าสมมติกลางบ้านอยู่ตรงนี้
ครับผม กลางห้องก็ได้
กลางบ้าน กลางห้องอยู่ตรงนี้ผมก็ต้องวางประมาณมุมห้องตรงนี้อ๋อครับครับ
ใช่เป็น หินเนี่ยก็คือธาตุดินชนิดหนึ่งนะเป็นดินชนิดหนึ่งนะฮะ
อืมเป็นธาตุดินนะ
นะครับมันจะเสริมอำนาจบารมี
ครับ
ชื่อเสียง
ครับ
การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี่ตรงนี้นะ
อ๋อนี่เกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นอำนาจบารมี
การสอบขั้นต่างๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็เราเข้าไปเสริมไปในทางทิศนั้นนะครับผมมันก็
อ๋อ อ๋อ
จะดีกับตัวเอง
จะดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่นะครับในปีนี้นะ
โอ้โห ในปีนี้มันจะเปลี่ยนทุกปีทุกปีใช่ไหมอาจารย์
ครับผมปลายปี ใช่
ครับ
นะฮะ
อ๋อแต่เราก็ใช้ได้ทุกปีดิถ้าเปลี่ยนทุกทีอาจารย์ก็บอกเปลี่ยนทุกปีอาจารย์ก็บอกทิศโน้นทิศนี้เราก็แค่เอาไปโยกไปไว้ทางโน้นทางนี้ได้ทุกปีอ๋อนี่ก็ใช้ได้ยันชั่วลูกชั่วหลาน
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อครับครับ
นะครับ
ดีเลยผมได้ เอาไปวางตามที่อาจารย์บอก
ครับผม
อ่า ครับ
ครับผมวันนี้เราก็ได้ความรู้
ให้ความรู้ได้เยอะเลยครับ
ครับผมนะคลิปหน้าเราก็
อ่า จะมีเรื่องที่เด็ดๆกว่านี้
นะฮะ
มา
เราจะมาคุยถึงว่า คลิปหน้านะโปรดติดตามนะครับเรา จะคุยเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ทุกคนชอบเสี่ยงโชคแน่นอน
อ๋ออันนี้น่าสนใจ
แล้วเรา
ทำยังไงวางศาสตร์ฮวงจุ้ยเบื้องต้นยังไงให้มีโชคลาภ <laughs> อาจจะไปซื้อลอตเตอรี่อาจจะได้รางวัลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยท้ายนี้นะครับถ้าสนใจก้อนหยก
นะฮะแล้วพบ
เราก็มีจำหน่ายให้นะครับ inbox มาที่ สาธุอมูเลตได้เลยนะครับ
ที่เพจสาธุอมเลต
หรือช่องอาจารย์ต้นนิธิได้นะครับฝากติดตามกด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเราจะมี ความรู้เกร็ด อะไรใหม่ๆดีๆมาฝากตลอดนะครับถ้าใครอยากรู้อะไรก็ inbox เข้ามาในช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ นำเสนอให้ครับขอบคุณครับ